พายุทอร์นาโดที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์สามารถวัดได้หลายแง่มุม เช่น ขนาดความเร็วลม ความยาวเส้นทาง หรือความเสียหายที่เกิดขึ้น และต่อไปนี้เป็นพายุทอร์นาโดที่มีชื่อเสียง และถูกบันทึกว่าเป็นพายุที่ใหญ่ที่สุดในหลาย ๆ ด้าน หนึ่ง พายุทอร์นาโด El Reno ในปี สองพันสิบสาม พายุทอร์นาโด El Reno ที่เกิดขึ้นในปี สองพันสิบสาม เป็นหนึ่งในพายุทอร์นาโดที่รุนแรงและใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกา เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันสิบสาม ในบริเวณรอบๆ El Reno รัฐโอคลาโฮมา ขนาดของพายุ พายุทอร์นาโด El Reno มีเส้นผ่านศูนย์กลางถึง สองจุดหก ไมล์ ประมาณ สี่จุดสอง กิโลเมตร ทำให้เป็นพายุทอร์นาโดที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยบันทึกมา ความรุนแรงในตอนแรกพายุทอร์นาโดถูกจัดให้อยู่ในระดับ เอฟ สาม แต่หลังจากการตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติม ความเร็วลมของพายุทอร์นาโดถึง สองร้อยเก้าสิบห้า ไมล์ต่อชั่วโมง ประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถูกจัดให้เป็นระดับ เอฟ ห้า ซึ่งเป็นระดับสูงสุดของมาตราระดับความรุนแรงของพายุทอร์นาโด ผลกระทบ พายุนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิต แปด ราย รวมถึงนักล่าพายุที่มีชื่อเสียง สาม คนคือ ทิม ซามอรัส พอล ซามอรัส และคอล ยัง นอกจากนี้ยังมีผู้บาดเจ็บหลายสิบคน และเกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินอย่างมหาศาล พายุทอร์นาโด El Reno ยังเป็นที่น่าสนใจสำหรับนักวิจัย เนื่องจากมีการเปลี่ยนแปลงทิศทางและความเร็วที่ไม่คาดคิด ทำให้เป็นพายุที่ยากต่อการทำนายและหลบหนี สอง พายุทอร์นาโด Tri-State ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า พายุทอร์นาโด Tri-State ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า เป็นพายุทอร์นาโดที่มีความรุนแรงและก่อให้เกิดความเสียหายมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกา มันเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า และเดินทางผ่านสามรัฐ ได้แก่ มิสซูรี อิลลินอยส์ และอินเดียนา ซึ่งเป็นเหตุให้พายุนี้ได้ชื่อว่า Tri-State Tornado มีข้อมูลสำคัญของพายุทอร์นาโด Tri-State ดังนี้ ระยะเวลาการเกิดพายุประมาณ สามจุดห้า ชั่วโมง ความยาวของเส้นทางพายุประมาณ สองร้อยสิบเก้า ไมล์ หรือ สามร้อยห้าสิบสอง กิโลเมตร ความเร็วในการเคลื่อนที่ประมาณ ห้าสิบเก้า ไมล์ หรือ เก้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความกว้างสูงสุดของพายุประมาณ หนึ่ง ไมล์ หรือ หนึ่งจุดหก กิโลเมตร ความเสียหาย มีผู้เสียชีวิตประมาณ หกร้อยเก้าสิบห้า คน และบาดเจ็บมากกว่า สองพัน คน บ้านเรือนถูกทำลายกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน หลัง พายุทอร์นาโดนี้ยังสร้างความเสียหายใหญ่ต่อเมืองและหมู่บ้านหลายแห่ง และมีการประเมินว่าเป็นพายุทอร์นาโดที่ทำให้เกิดความเสียหายทางทรัพย์สินมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกา ผลกระทบของพายุ พายุทอร์นาโด Tri-State ได้สร้างผลกระทบอย่างมหาศาลต่อชุมชนและสังคมในสามรัฐดังกล่าว มีการเสียชีวิตและบาดเจ็บในระดับที่สูงมาก ทำให้เกิดความสูญเสียทางทรัพย์สินมหาศาลและความเจ็บปวดต่อครอบครัวและชุมชนที่ได้รับผลกระทบ เหตุการณ์นี้ยังได้เป็นบทเรียนสำคัญในการพัฒนาและปรับปรุงระบบการเตือนภัย และการตอบสนองต่อภัยพิบัติทางธรรมชาติในอนาคต สาม พายุทอร์นาโด Bridge Creek-Moore ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า พายุทอร์นาโด Moore ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เป็นพายุทอร์นาโดที่สร้างความเสียหายอย่างมหาศาลในเมือง Moore รัฐโอกลาโฮมา ประเทศสหรัฐอเมริกา เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในวันที่ สาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และเป็นส่วนหนึ่งของเหตุการณ์พายุทอร์นาโดหลายลูกที่เกิดขึ้นในช่วงเวลา สามถึงสี่ พฤษภาคม ในพื้นที่ตอนกลางของสหรัฐอเมริกา พายุทอร์นาโดนี้ได้รับการจัดระดับ เอฟ ห้า ซึ่งเป็นระดับสูงสุดในมาตรา ฟูจิตะ ปัจจุบันใช้มาตรา Enhanced Fujita Scale โดยมีความเร็วลมประมาณ สามร้อยเอ็ด ยี่สิบ ไมล์ต่อชั่วโมง หรือ สี่ร้อยแปดสิบสี่ สามสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง และทำลายบ้านเรือนและโครงสร้างอื่นๆจำนวนมาก มีผู้เสียชีวิต สามสิบหก คน และบาดเจ็บกว่า ห้าร้อยแปดสิบ คน ความเสียหายทั้งหมดประเมินว่ามีมูลค่าประมาณ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ทำให้เป็นหนึ่งในพายุทอร์นาโดที่สร้างความเสียหายมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกา ความรุนแรงและความเสียหายจากพายุทอร์นาโดเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ทำให้มีการปรับปรุงมาตรการเตรียมการและการตอบสนองต่อพายุทอร์นาโด รวมถึงการพัฒนาระบบเตือนภัยที่ทันสมัยมากขึ้นเพื่อป้องกันความเสียหายในอนาคต สี่ พายุทอร์นาโด Joplin ในปี สองพันสิบเอ็ด พายุทอร์นาโด Joplin ในปี สองพันสิบเอ็ด เป็นหนึ่งในพายุทอร์นาโดที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกา พายุนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันสิบเอ็ด ที่เมือง Joplin รัฐมิสซูรี ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตถึง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด คน และบาดเจ็บมากกว่า หนึ่งพัน คน ระดับความรุนแรง พายุทอร์นาโดนี้ถูกจัดอยู่ในระดับ เอฟ ห้า ซึ่งเป็นระดับสูงสุดตามมาตรฐาน Enhanced Fujita Scale โดยมีความเร็วลมสูงสุดมากกว่า สองร้อย ไมล์ต่อชั่วโมง หรือ สามร้อยยี่สิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง เส้นทางการทำลาย พายุนี้สร้างเส้นทางการทำลายที่ยาวกว่า ยี่ส บสองจุดหนึ่ง กิโลเมตร และกว้างประมาณ หนึ่งจุดหก กิโลเมตร สร้างความเสียหายอย่างมหาศาลต่อเมือง Joplin ความเสียหายที่เกิดขึ้น พายุทอร์นาโด Joplin ทำลายอาคารบ้านเรือนกว่า เจ็ดพัน หลังคาเรือน รวมถึงโรงเรียน โรงพยาบาล และโครงสร้างพื้นฐานอื่นๆ พายุทอร์นาโดนี้ทำให้เกิดความสูญเสียทางเศรษฐกิจมากกว่า สองจุดแปด พันล้านดอลลาร์สหรัฐ การตอบสนองหลังจากเหตุการณ์เกิดขึ้น มีการระดมกำลังจากหลายหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยและฟื้นฟูเมือง Joplin การตอบสนองอย่างรวดเร็วและประสานงานที่ดีระหว่างหน่วยงานช่วยลดผลกระทบและทำให้การฟื้นฟูเมืองเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ พายุทอร์นาโด Joplin เป็นตัวอย่างที่สำคัญของการทำลายล้างที่เกิดขึ้นจากพายุทอร์นาโดและการตอบสนองที่เป็นระบบในการจัดการกับภัยพิบัติ บทสรุปคือ พายุทอร์นาโด El Reno ในปี สองพันสิบสาม ถูกบันทึกว่าเป็นพายุทอร์นาโดที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ตามเส้นผ่านศูนย์กลาง พายุทอร์นาโด Tri-State ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ถือว่าเป็นพายุทอร์นาโดที่รุนแรงที่สุดจากจำนวนผู้เสียชีวิต ในขณะที่พายุทอร์นาโด Joplin และ Bridge Creek-Moore ก็เป็นตัวอย่างของพายุทอร์นาโดที่มีความเสียหายร้ายแรงและมีความเร็วลมสูงมาก พายุทอร์นาโดทั้งสี่นี้มีลักษณะเฉพาะที่ทำให้เป็นที่รู้จัก และถือว่าเป็นพายุทอร์นาโดที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับการวัดและมุมมองของแต่ละบุคคลในแง่มุมต่างๆ ภัยพิบัติทางธรรมชาติที่ส่งผลกระทบและอันตรายมากที่สุดในโลกที่เกิดขึ้นในหลายประเทศทั่วโลก โดยแต่ละเหตุการณ์นั้นมีทั้งความรุนแรง ความสูญเสีย ความเสียหายมหาศาล และส่งผลต่ออิทธิพลในวงกว้างมากมาย และนี่คือ ห้า ภัยพิบัติทางธรรมชาติที่เคยเกิดขึ้นและอันตรายมากที่สุดในโลก หนึ่ง พายุไต้ฝุ่น Haiyan ที่เกิดขึ้นในประเทศฟิลิปปินส์ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันสิบสาม ที่ประเทศฟิลิปปินส์ ซึ่งมีความเร็วลมสูงสุดประมาณ สามร้อยสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีลมกระโชกสูงสุดเกือบ สามร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จนถือว่าเป็นพายุไต้ฝุ่นระดับ ห้า ซึ่งเป็นระดับสูงสุด ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้ได้สร้างความเสียหายมากมายจนมีผู้เสียชีวิตมากกว่า หกพันสามร้อย คน และมีคนสูญหายประมาณ หนึ่งพัน คน รวมถึงมีประชาชนไร้ที่อยู่อาศัยมากกว่า สี่จุดหนึ่ง ล้านคน นอกจากนี้ พายุไต้ฝุ่น Haiyan ยังสร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจราว สองพันสองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ สอง สึนามิในมหาสมุทรอินเดีย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันสี่ ได้เกิดแผ่นดินไหวขนาด เก้าจุดหนึ่ง ถึง เก้าจุดสาม แมกนิจูด ซึ่งศูนย์กลางอยู่ใต้น้ำลึกบริเวณนอกชายฝั่งตะวันตกของเกาะสุมาตราของประเทศอินโดนีเซีย และได้ส่งผลกระทบในหลายประเทศ เช่น อินโดนีเซีย ไทย ศรีลังกา อินเดีย เมียนมา บังกลาเทศ และประเทศชายฝั่งอื่นๆอีกหลายประเทศ โดยสึนามิครั้งนี้มีคลื่นสูงถึง สามสิบ เมตร และมีความเร็วคลื่นใต้น้ำสูงสุดกว่า แปดร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งในหลายพื้นที่มันเข้าถึงชายฝั่งโดยไม่มีการเตือนภัย ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตทั้งหมดมากกว่า สองแสนสามหมื่น คนจากกว่า สิบสี่ ประเทศ และผู้สูญหายและไร้ที่อยู่อาศัยหลายล้านคน เพราะหมู่บ้านและรีสอร์ทริมหาดนั้นถูกทำลาย จนเศรษฐกิจท่องเที่ยวในหลายประเทศหยุดชะงัก โดยในประเทศไทยมีผู้เสียชีวิตประมาณ ห้าพันสี่ร้อย คน ซึ่งรวมถึงชาวต่างชาติจำนวนมากด้วย สาม ภูเขาไฟ Krakatoa ปะทุในประเทศอินโดนีเซีย ภูเขาไฟกากาตัวอยู่ที่ช่องแคบซุนดาระหว่างเกาะชวาและสุมาตราของประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด สิงหาคม หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสาม จากการปะทุครั้งนี้ทำให้เกิดเสียงระเบิดที่ได้ยินไกลกว่า สี่พันแปดร้อย กิโลเมตร ถือเป็นเสียงที่ดังที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ โดยระดับการปะทุอยู่ที่ระดับ หก และได้ส่งผลกระทบโดยตรงให้เกิดสึนามิที่มีความสูงกว่า สามสิบถึงสี่สิบ เมตร ทำให้หมู่บ้านริมชายฝั่งในชวาและสุมาตราถูกกวาดล้าง โดยเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตมากกว่า สามหมื่นหกพัน คน ซึ่งส่วนใหญ่ของการเสียชีวิตมาจากคลื่นสึนามิ สี่ เหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เฮติ แผ่นดินไหวครั้งนี้เกิดขึ้นในวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันสิบ มันมีจุดศูนย์กลางอยู่ห่างจากกรุงปะโตแปรงไปทางตะวันตกเฉียงใต้เพียง ยี่สิบห้า กิโลเมตร และลึกประมาณ สิบสาม กิโลเมตร ซึ่งขนาดของแรงสั่นสะเทือนอยู่ที่ เจ็ดจุดศูนย์ แมกนิจูด จนสร้างความเสียหายและผลกระทบมากมาย มีผู้เสียชีวิตประมาณ สองแสนสามหมื่น คน มีผู้ได้รับบาดเจ็บกว่า สามแสน คน และประชาชนไร้ที่อยู่อาศัยราว หนึ่งจุดห้า ล้านคน รวมถึงสิ่งปลูกสร้างพังถล่มมากมาย เช่น โรงพยาบาล อาคารรัฐบาล โบสถ์ โรงเรียน และบ้านเรือน และได้ส่งผลกระทบในระยะยาว โดยเกิดการระบาดของโรคอหิวา ในช่วงปลายปี สองพันสิบ ทำให้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกกว่า หนึ่งหมื่น คน จนประเทศเฮติเข้าสู่ภาวะฟื้นฟูยาวนานหลายปี ซึ่งปัญหาทางการเมืองและเศรษฐกิจนี้ ยังไม่สามารถฟื้นฟูได้เต็มที่ จนถึงปัจจุบัน ห้า พายุหิมะ Great Blizzard of หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด พายุหิมะครั้งนี้ มีพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบปักหลักคือ ตะวันออกเฉียงเหนือของสหรัฐอเมริกา ได้แก่ นิวยอร์ก นิวเจอร์ซีย์ แมสซาชูเซตส์ คอนเนตทิคัต และเพนซิลเวเนีย โดยพายุครั้งนี้ เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ มีนาคม หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด ลักษณะของพายุคือมีหิมะตกหนักสะสมสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร ในบางพื้นที่สูงเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร มีลมกระโชกแรงมากกว่า เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จนมีอุณหภูมิต่ำกว่า ลบสิบ องศาเซลเซียส จนสร้างความเสียหายมากมาย โดยมีผู้เสียชีวิตมากกว่า สี่ร้อย คน ซึ่งส่วนใหญ่เสียชีวิตจากความหนาวจัด การขาดอาหาร หรืออุบัติเหตุจากสิ่งปลูกสร้างถล่ม รวมถึงรถไฟ รถม้า และถนนหยุดชะงักหลายวัน เสาไฟฟ้าและสายโทรเลข พังถล่มจำนวนมาก ทำให้ระบบสื่อสารขาดหาย ภัยพิบัติทางธรรมชาติสามารถเกิดขึ้นได้ทุกมุมของโลก จนสร้างความเสียหายรุนแรงมากมายและอาจจะมากยิ่งขึ้น หากไม่มีการเตรียมพร้อมหรือโครงสร้างพื้นฐานที่แข็งแรง ดังนั้นการเรียนรู้จากอดีต จึงช่วยให้มนุษย์พัฒนาระบบเตือนภัย การกู้ภัย และการบริหารความเสี่ยงได้ดียิ่งขึ้น รวมถึงความร่วมมือระดับนานาชาติ คือกุญแจสำคัญในการฟื้นฟูและบรรเทาทุกข์ที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคต ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นบนโลกของเรามีมากมาย ทั้งเรื่องราวสุดแปลกและดูประหลาด เช่นวันนี้ที่เราจะมาพูดถึงน้ำตกที่ดูเหมือนไหลขึ้นไปบนฟ้า ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดจากแรงลม ซึ่งทำให้น้ำตกไหลย้อนขึ้นไปในอากาศ ทำให้ดูเหมือนว่าน้ำตกกำลังไหลสวนทางกับแรงโน้มถ่วงของโลก ปรากฏการณ์น้ำตกไหลย้อนขึ้นฟ้า ปรากฏการณ์นี้เกิดจากลมกระโชกแรงที่พัดน้ำตกกลับขึ้นไปในอากาศ ทำให้ดูเหมือนว่าน้ำกำลังไหลสวนขึ้นด้านบน โดยมีปัจจัยหลักๆ คือ ลมที่แรงมากๆ ซึ่งมักเกิดขึ้นบริเวณหน้าผาสูง หรือในช่วงที่มีพายุเข้า และโครงสร้างของน้ำตก ซึ่งน้ำตกที่ตั้งอยู่บนหน้าผาสูงชันและเปิดโล่ง มักจะได้รับแรงลมที่มาก ทำให้มีโอกาสที่จะเกิดปรากฏการณ์เหล่านี้ นอกจากนี้ยังรวมถึงความชื้นและละอองน้ำ เพราะน้ำบางส่วนถูกพัดขึ้นฟ้า จนกลายเป็นละอองหมอกที่ดูเหมือนว่าน้ำตกเหล่านี้กำลังไหลขึ้น แทนที่จะตกลงมา ช่วงเวลาที่จะเกิดปรากฏการณ์เหล่านี้ ปรากฏการณ์น้ำตกไหลย้อนขึ้นฟ้ามักเกิดขึ้นในช่วงที่มีลมพัดแรงหรือพายุเข้าในบางพื้นที่ และจะเกิดเฉพาะฤดูฝนหรือฤดูมรสุม ซึ่งในเขตอบอุ่นและหนาวเย็น อาจเกิดปรากฏการณ์แบบนี้ขึ้น เมื่อมีกระแสลมแรงจากมหาสมุทรที่รุนแรง ปรากฏการณ์น้ำตกไหลย้อนขึ้นฟ้า พบได้ในหลายประเทศทั่วโลก เช่น ประเทศออสเตรเลีย อย่างน้ำตกฮอร์สชู Horseshoe Falls ของแทสมาเนีย มันมักเกิดในช่วงที่มีกระแสลมแรง และน้ำตก Waterfall Bay Waterfall Bay ซึ่งน้ำตกนี้จะถูกลมพัดขึ้นไปบนฟ้า ในช่วงที่เกิดพายุ ประเทศอังกฤษก็มีน้ำตก Kinder Downfall ที่อยู่ในอุทยานแห่งชาติพีคดิสซิก Peak District ที่มักจะเกิดปรากฏการณ์แบบนี้ขึ้นในช่วงฤดูหนาวและเมื่อมีลมพัดที่รุนแรง นอกจากนี้ปรากฏการณ์น้ำตกไหลย้อนกลับ ยังเกิดขึ้นในสถานที่ต่างๆทั่วโลก เช่น ประเทศอินเดีย อย่างน้ำตก เนงทัด Waterfall และน้ำตก Kaveri River Falls ซึ่งจะเกิดขึ้นบ่อยในช่วงมรสุม เพราะมีละอองน้ำจำนวนมากถูกพัดขึ้นฟ้าในช่วงที่มีลมแรง ในอาร์เจนตินาก็มีน้ำตกอิกัวซู Iguazu Falls ในบางช่วงของทุกปี จะมีกระแสลมแรงที่ทำให้น้ำตกถูกพัดย้อนกลับขึ้นไป และสุดท้ายอีกหนึ่งน้ำตกที่มีเอกลักษณ์คือน้ำตก Stirling Falls Milford Sound ของนิวซีแลนด์ ซึ่งน้ำตกนี้จะอยู่ติดกับมหาสมุทร จึงมักเกิดปรากฏการณ์แบบนี้ขึ้นบ่อย ในช่วงที่มีลมกระโชกแรงจากมหาสมุทร ความเห็นของนักวิทยาศาสตร์ นักอุตุนิยมวิทยาอธิบายว่า เพราะลมที่รุนแรงและกระแสอากาศที่เปลี่ยนเป็นสาเหตุหลักของปรากฏการณ์เหล่านี้ ส่วนนักฟิสิกส์ก็มองว่า การพัดขึ้นของน้ำเป็นตัวอย่างของแรงลอยตัวที่เกิดจากลมและไอน้ำ นอกจากนี้ยังมีความเห็นของนักสิ่งแวดล้อมบางคนเห็นว่า การเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่รวดเร็วในปัจจุบัน อาจเป็นเหตุที่ทำให้ปรากฏการณ์นี้เกิดบ่อยขึ้น จนอาจกลายเป็นเรื่องที่น่ากังวล สถานที่ปัจจุบันที่นิยมเที่ยวชมมากที่สุด น้ำตก Kinder Downfall ของประเทศอังกฤษมักได้รับความนิยมมาก ในช่วงที่มีลมพัดแรงของฤดูหนาว และน้ำตก Stirling Falls ของนิวซีแลนด์ เป็นจุดท่องเที่ยวที่สำคัญอีกหนึ่งจุด ที่มีวิวสวยงามตลอดปี รวมถึงน้ำตก Iguazu Falls ของอาร์เจนตินา ซึ่งเป็นน้ำตกที่ใหญ่และงดงามมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลก และที่พลาดไม่ได้คือน้ำตก เนงทัด Waterfall ของประเทศอินเดีย ซึ่งเป็นจุดท่องเที่ยวที่สำคัญ และดึงดูดนักเดินป่าจำนวนมากในทุกๆปี น้ำตกไหลย้อนขึ้นฟ้าเหล่านี้เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดจากลมแรงที่พัดเอาละอองน้ำขึ้นไปในอากาศ มันมักเกิดขึ้นในพื้นที่ที่มีหน้าผาสูงและกระแสลมแรง เช่น อังกฤษ อินเดีย ออสเตรเลีย และนิวซีแลนด์ ซึ่งในปัจจุบัน น้ำตกเหล่านี้ได้กลายเป็นหนึ่งในปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก เพื่อไปเยี่ยมชมความมหัศจรรย์ของปรากฏการณ์เหล่านี้อย่างต่อเนื่องในทุกๆปี เหตุการณ์ฝนสัตว์ตกจากฟ้าเป็นปรากฏการณ์หายากที่สัตว์ เช่น ปลา กบ หรือแม้แต่สัตว์อื่นๆ ตกลงมาจากท้องฟ้า ปรากฏการณ์นี้สามารถอธิบายได้ทางวิทยาศาสตร์ว่าเกิดจากกระแสลมแรง เช่น พายุทอร์นาโด หรือพายุฝนฟ้าคะนองที่พัดพาสัตว์ขึ้นไปในอากาศ แล้วตกลงมาในพื้นที่ห่างไกลเมื่อพายุอ่อนกำลังลง ตัวอย่างเหตุการณ์ฝนสัตว์ที่เคยเกิดขึ้นจริง หนึ่ง ฝนปลาที่ประเทศฮอนดูรัส สถานที่เกิดคือประเทศฮอนดูรัส เหตุการณ์เกิดขึ้นทุกปี ตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบเก้า ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่หายากที่เกิดขึ้นเป็นประจำทุกปีในเมืองยอโรของประเทศฮอนดูรัส ซึ่งมีรายงานว่าปลาจะตกลงมาจากท้องฟ้า หลังจากเกิดพายุฝนฟ้าคะนองรุนแรง ส่วนชาวบ้านก็มักจะออกมาเก็บปลาเหล่านี้ เพื่อนำไปรับประทาน โดยส่วนใหญ่แล้วเป็นปลาน้ำจืดขนาดเล็กที่มองไม่เห็นได้ง่ายในแหล่งน้ำใกล้เคียง และด้วยความที่ฝนปลาเกิดขึ้นเป็นประจำทุกปี เมืองยอโรจึงจัดเทศกาลเฉลิมฉลอง หรือ Via de Pieces หรือเทศกาลฝนปลาเป็นประจำทุกปี โดยมีขบวนพาเหรด การแสดงดนตรี และการเฉลิมฉลองของชาวบ้านที่มองว่าปรากฏการณ์นี้เป็นพรจากสวรรค์ สอง ฝนกบที่ประเทศเซอร์เบีย ปรากฏการณ์ฝนกบเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ฝนสัตว์ที่เกิดขึ้นจริง โดยในปี สองพันห้า มีรายงานว่ามีกบจำนวนมากตกลงมาจากท้องฟ้าในเมืองโอซาชี อาจาไซ ประเทศเซอร์เบีย และฝนกบที่ตกนี้ก็เคยเกิดขึ้นที่ประเทศอังกฤษเช่นกัน ซึ่งเป็นเหตุการณ์ในอดีต เหตุเกิดจากกระแสลมแรงหรือพายุทอร์นาโดน้ำที่พายุอาจพัดพากบจากบ่อน้ำหรือแหล่งน้ำขึ้นไปบนท้องฟ้า และพัดไปไกลก่อนปล่อยให้กบตกลงมา ซึ่งเหตุการณ์ฝนสัตว์ประเภทนี้มักเกิดขึ้นกับสัตว์น้ำ เช่น ปลาและกบ เนื่องจากพายุสามารถดูดพวกมันขึ้นจากน้ำได้ง่าย สาม ฝนแมงกะพรุนที่สกอตแลนด์ ปรากฏการณ์ฝนแมงกะพรุนเป็นเหตุการณ์หายากที่เกิดขึ้นในเมืองลาฮอนของประเทศสกอตแลนด์ในปี สองพันเก้า ซึ่งมีรายงานว่าแมงกะพรุนขนาดเล็กจำนวนมาก ตกลงมาจากท้องฟ้าหลังจากเกิดพายุฝนฟ้าคะนอง ซึ่งเกิดจากพายุทอร์นาโดน้ำ มันเป็นกระแสน้ำหมุนที่ก่อตัวขึ้นเหนือผิวน้ำ และสามารถดูดเอาสิ่งมีชีวิตในทะเล เช่น ปลา และแมงกะพรุนขึ้นไปในอากาศ และเมื่อลมพายุพัดเข้าฝั่งและแรงลมลดลง สิ่งที่ถูกพัดขึ้นไปก็จะตกลงมาเหมือนฝน สี่ ฝนปลาในประเทศฟิลิปปินส์ ปรากฏการณ์ฝนปลาในฟิลิปปินส์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันสิบสอง ในเมืองอากูซัน เดนซู ซึ่งอยู่บนเกาะมินดาเนา ชาวบ้านพบปลาตัวเล็กๆ ตกลงมาจากท้องฟ้า หลังจากเกิดพายุฝนฟ้าคะนอง ซึ่งนักวิทยาศาสตร์คาดว่าพายุหรือกระแสลมแรง อาจพัดพาปลาขึ้นจากแหล่งน้ำใกล้เคียง แล้วปล่อยให้มันตกลงมาหลังจากพายุสงบ แต่อย่างไรก็ตามในกรณีนี้ ไม่มีรายงานว่ามีลมพายุรุนแรง ซึ่งทำให้เหตุการณ์นี้ ยิ่งดูลึกลับยิ่งขึ้น ห้า ฝนค้างคาวในออสเตรเลีย ฝนค้างคาวที่เกิดขึ้นในออสเตรเลีย ไม่ได้เป็นผลจากพายุหรือลมแรงเหมือนกรณี ฝนปลาหรือฝนกบ แต่เกิดจากคลื่นความร้อนรุนแรงที่ทำให้ค้างคาวจำนวนมากร่วงลงจากต้นไม้และท้องฟ้า ในช่วงเดือนมกราคม สองพันสิบแปด มันเป็นค้างคาวสายพันธุ์ Black Flying Fox หลายร้อยตัวตกลงมาตายจากต้นไม้และท้องฟ้า เพราะอุณหภูมิในพื้นที่พุ่งสูงถึง สี่สิบสี่ถึงสี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส โดยลูกค้างคาวเป็นกลุ่มที่ได้รับผลกระทบมากที่สุด เนื่องจากพวกมันยังไม่สามารถควบคุมอุณหภูมิร่างกายได้ดี โดยมีเหตุการณ์ที่คล้ายกันที่เกิดขึ้นในปี สองพันสิบสี่ จากคลื่นความร้อนที่รุนแรง ทำให้ค้างคาวกว่าแสนตัว ตายทั่วออสเตรเลีย และปี สองพันยี่สิบ ก็มีเหตุการณ์คล้ายกันเกิดขึ้นในรัฐควีนแลนด์เช่นกัน ซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้เป็นเรื่องน่าตกใจและแสดงให้เห็นว่าธรรมชาติสามารถสร้างผลกระทบที่รุนแรงได้มากแค่ไหน ปรากฏการณ์ฝนสัตว์เหล่านี้เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่แปลกประหลาดที่สุดในโลก อาจเชื่อว่าเกิดจากพายุทอร์นาโดน้ำหรือลมกรรโชกแรงจากพายุฝนฟ้าคะนอง รวมถึงปรากฏการณ์ทางธรรมชาติอื่นๆ เช่น คลื่นความร้อนที่ทำให้ค้างคาวร่วงลงมาจากต้นไม้ในออสเตรเลีย แต่นักวิทยาศาสตร์บางกลุ่มก็ยังมีทฤษฎีบางอย่างที่หาคำอธิบายไม่ได้ เช่นเหตุการณ์ฝนปลาในฟิลิปปินส์ที่ยังคงเป็นเรื่องที่แปลกประหลาด เพราะในกรณีนี้ไม่มีรายงานว่ามีลมพายุที่รุนแรง ซึ่งทำให้เหตุการณ์นี้มันดูลึกลับมาก ขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ ฝากกดติดตามและแชร์คลิปของเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ